สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพี่ดาแม่นปั๊วนะคะ พี่ดาแม่นปั๊วจะมาพูดเกี่ยวกับ ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะ ว่าปีไหนที่เป็นปีชงนะคะ ว่ามีปีอะไรบ้างนะคะที่ชง แล้วพี่ดาจะแมมาแนะนำเกี่ยวกับการแก้ปีชงว่าเราควรจะทำอย่างไรหรือไปทิศทางไหนนะคะอ่ะก่อนอื่นเลยนะคะ พี่ดาขอกดช่วยกดติดตามกดแชร์ให้พี่ดาแม่นปั๊วด้วยนะคะ ใครที่กดติดตามหรือกดแชร์ให้พี่ดานะคะ พี่ดาขอกราบขอบพระคุณงามๆเลยนะคะ แล้วก็ขอให้รวยรวยรวยแล้วก็ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จสุขภาพร่างกายแข็งแรงตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ อันดับแรกที่พี่ดาจะพูดถึง ปีที่ที่ชงนะคะ มีอยู่สี่ปีนะคะ อันดับแรกคือหนึ่งปีละกานะคะ แล้วปีที่ร่วมชงมีอยู่สามปีก็คือปีเถาะนะคะ อันดับที่สอง อันดับที่สามคือปีชวดนะคะ อันดับที่สี่ก็คือปีมะเมียนะคะอ่าอันดับแรกปี ปีละกาที่พี่ดาจะพูดถึงเกี่ยวกับการชงนะคะ ท่านที่เกิดปีละกานะคะ ควรไปไหว้หลวงปู่สิมนะคะ พุทธาจาโร ท่านจะหนุนนำให้ชีวิตเราราบรื่น หรือมีความสุขนะคะ หรือไปไหว้วัดถ้ำผาป่องก็ได้นะคะ อยู่ทางเชียงใหม่นะคะ ใครที่ใกล้ตรงไหนไปตรงนั้นเลยนะคะ ทุกๆท่าน หรือไปไหว้เจ้าแม่ทับทิมก็ได้นะคะ ถ้าใครไม่มีเวลาไปไหว้สิ่งที่พี่ดาบอกมานะคะ ก็คือไปสวดมนต์กินมังสวิรัตินะคะ แล้วก็ถวาย บริจาคโลหิต แล้วก็อวัยวะต่างๆนะคะ แล้วก็นั่งกรรมฐานนะคะ ปีที่สองปีร่วมชงก็คือจะเป็นปีเถาะปีเถาะนะคะ ควรไปไหว้พระบรม แล้วก็พระนเรศวรมหาราชท่านจะหนุนนำในเรื่องการประสบความสำเร็จ แล้วก็จะประสบความสำเร็จพิเศษที่สุดเลยนะคะ หรือไปไหว้วัดเล่งเน่ยยี่ก็ได้นะคะ ทุกๆท่านนะคะ แล้วก็ถ้าเราไม่มีเวลาไปไหนเลยทำอยู่ใกล้ๆก็คือไปไถ่ชีวิตโคกระบือ หรือทำบุญเกี่ยวกับคนพิการบ้านพักคนชราก็ได้ นะคะ แล้วอันดับที่สามที่พี่ดาจะมาพูดถึงก็คือท่านที่เกิดปีชวดนะคะ ควรไปไหว้หลวงพ่อเกษมเขมโก อยู่ทางทิศเหนือนะคะ หรือไปไหว้เทพชัยเชงเอี้ยะนะคะ เทพเจ้าแห่งโชคลาภนะคะ ใครที่อยากมีโชคลาภมีเงินทองร่ำรวยกิจการค้าขายก็ไปไหว้ท่านได้นะคะ หรือไปถวายหลอดไฟนะคะ เติมน้ำมันตะเกียง ถวายเทียนได้เลยนะคะ อันดับที่สี่ปีที่ร่วมชงก็คือปีมะเมียนะคะ ควรไปไหว้อนุสาวรีย์สุนทรภู่นะคะ ที่อยู่จังหวัดระยอง หรือไปไหว้วัดที่ใครที่อยู่ใกล้ๆแถบกรุงเทพนะคะ ให้ไปไหว้วัดสุทัศน์เทพวรารามก็ได้นะคะ หรือไปไหว้เทพแห่งลกลกซิ่วนะคะ ท่านเป็นเทพเจ้าแห่งความร่ำรวยนะคะ ใครอยากร่ำรวยเงินทองไปไหว้ฮกลกซิ่วได้เลยนะคะ เทพแห่งฮกลกซิ่วนะคะ หรือถ้าท่านอยู่ต่างจังหวัดก็ไปล้างห้องน้ำที่วัด ร่วมทำบุญร่วมสร้างห้องน้ำนะคะ แล้วก็ปล่อยปลาปล่อยนกได้เลยนะคะ อ่าสิ่งที่พี่ดาพูดมาเนี่ยปีชงทั้งสี่ปีนะคะ มีปีละกา ปีเถาะ แล้วก็ปีชวด ปีมะเมียนะคะ ท่านที่ฟังไม่ต้องตื่นตระหนกตกใจนะคะ เพราะว่าการที่เราบอกปีชงเนี่ยมันเป็นปีที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นปีที่เหมือนกับเป็นภาพรวมของชีวิตนะคะ ท่านใดที่ อ่ายังไม่ได้ทำบุญอะไรก็ที่พี่ดาแนะนำมานะไปทำได้เลย ไม่ต้องตื่นตระหนกใจ มันอยู่ที่บุญกรรมงานแต่งของเราที่ได้ทำมาเมื่ออดีตชาตินะคะ ทุกๆท่านนะคะเอ่อเราหมั่นทำความดีกตัญญูต่อพ่อแม่นะคะ แล้วต่อผู้ที่มีบุญคุณทุกคนจะมีแต่ความผาสุกและรื่นรมชื่นใจอยู่ตลอดนะคะ ขอให้ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ให้ทุกท่านประสบความสำเร็จนะคะ แล้วคลิปหน้าพี่ดาจะมีคลิปดีๆนะคะ มาให้ทุกๆท่านได้รับชมกันนะคะ วันนี้นะคะพี่ลาพี่ดาพี่ดาแม่นปั๊วะขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ